อันนี้คือสุกไปแล้วครึ่งตัว
อ๋อมันร้อนงั้นเลยเหรออุ่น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 เฮ้ยสาวผิวขาวโชว์เนื้อ <laughs> โอ้ยทำไมต้องสบายขนาดนี้ ผมบอกแล้วว่ามันร้อนไม่เชื่อ
ม่วนหมานฟิล์ม เต็มใจนำเสนอ เที่ยวกระบี่น้ำตกร้อนคลองท่อม จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือบริเวณที่เรียกว่าสระมรกตและน้ำตกร้อนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกันเลยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานี้ผมได้พาไปเที่ยวที่สระมรกต ไปดำน้ำเล่น รวมถึงกระทั่งเข้าไปในบริเวณที่เป็นป่าลึกเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปดูสระน้ำผุด ซึ่งมีสีฟ้า อย่างสวยงามสีครามแบบนี้เลยครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปที่น้ำตกร้อนที่อยู่อำเภอคลองท่อมอยู่ไม่ไกลจากกันเลยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
มาถึง น้ำตกร้อนแล้วเรียบร้อย ไม่รู้งานเลย ไม่รู้งานกันเลย
จะไปน้ำตกร้อนกันครับ
เอาเลย
One two three ไปไหน
เอาให้กำลังใจกันหน่อยครับ หลังจากหัวเราะกันเต็มที่แล้วนะครับ เรากลับมาที่คลิปของเราดีกว่านะครับ
โอ้โห ที่นี่ก็มีรถบริการด้วยนะครับ สุดยอดเลย นี่ สวยงาม นี่ Welcome to Hot Steam Waterfall สวยจริงๆเลย
เมื่อเราได้ซื้อตั๋วที่ซุ้มทางเข้าแล้วนะครับ ก็จะมีบริการของรถที่จะมารับเราไปถึงที่เลยนะครับ ที่นี่เขาจัดบริเวณได้ดีมากเลยนะครับ มีบริเวณที่เป็นบ่อน้ำที่ทำขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นน้ำร้อน สามารถเล่นน้ำและแช่น้ำได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ก็จะมีอีกบริเวณหนึ่งที่เป็นแบบธรรมชาติมากๆเลย ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะไปถึงตัวน้ำตกนะครับ มีป้ายบอกปริมาณของแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการของการนวดสปาด้วยครับ ดีมากๆเลยนะครับ ร่มรื่นมากเลย มีที่นั่งเยอะแยะเลย น้ำก็ใสมากด้วย เป็นลำธารน้ำที่มาจากบริเวณในป่านะครับ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือเราควรจะแช่น้ำร้อนเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แช่นานนะครับ เพราะแช่นานแล้วอาจจะเป็นลมได้ครับ
นี่เลย มันร้อนขนาดไหนต้องมาสัมภาษณ์ เป็นไงคุณย่า ตกลงมันร้อนขนาดไหนครับ มันร้อนดีนะ
ร้อนดี
อุ่นด้วย
อุ่นอุ่นสบาย
แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
สบาย
เอารสชาติยังไงหมูจอรสชาติยังไง เอาไม่รู้ เค็มเค็มมันมันป่ะ
ไม่เค็ม
อ๋อไม่รู้เหรอ เฮ้ยตกลงเป็นไงไม่ลงเหรอ ทุกอันน่ะ เป็นไงบ้างสบายเปล่า
สบายมากค่ะ
รออ๋อ แหมเนียนเลย โอ้โห เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ชิมรสชาติค่ะ
เหรอเค็มเค็มมันมันไหม
ไม่ได้เค็มมันๆค่ะตอนนี้คือสุกไปแล้วครึ่งตัว
เหรอ อ๋อมันร้อนงั้นเลยเหรอ เฮีย
น้ำมันอุ่นนะพี่เล็ก
ไม่น่าเชื่อเลย
พี่เล็กเอาเท้าแตะดูดิ
เดี๋ยวค่อยลง
15-20 นาทีเองพี่
ตอนนี้ลงมาที่ น้ำโอ้โหอุ่นจริงๆเนี่ย บรรยากาศดีมากอุ่นด้วยเฮ้ย อุ่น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 
นั่งลงนั่งลง
อุ่นดีอุ่นดีอุ่นดี อุ่นไหมจ๊ะ
อุ่น
อุ่นเลยใช่ไหมจ๊ะ
นี่มานั่งนี่
สบาย หลุดมือไม่ได้นะเนี่ย โอ้ เฮ้ยน้ำอุ่นจริงเนี่ย
เอออุ่นอุ่นอุ่นสบาย
โอ้ย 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 อุ่นมาก อุ่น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 เฮ้ยสาวผิวขาวโชว์เนื้อ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เอ๊ก่อนเอ๊ก่อน
อ้าว เฮ้ยตัวโผล่ สาวเขามีสปาส่วนตัว
ธรรมชาติสร้างมหัศจรรย์จริงๆนะครับ น้ำตกแห่งนี้ก็เป็นลำธารที่เป็นน้ำร้อนใต้ดินนะครับผุดขึ้นมา แล้วก็ทั้งหมดบริเวณนี้ก็มีความร้อนนะครับตามจุดต่างๆนี่โอ้เป็นสปาท่ามกลางธรรมชาติ นอนแช่ตัวอย่างสบายมากเลยครับ
เขามีความสุขกันใหญ่ ดูซิ มีความสุขกันใหญ่เลย ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่น้ำตกแห่งนี้เนี่ย น้ำที่ไหลเนี่ยมันไม่ใช่น้ำเย็นนะครับแต่เป็นน้ำอุ่นเลยกำลังสบายเลยมีคนชอบมากเลยครับ นอนแช่กันอย่างสบายใจ เนี่ย เหมือนแช่น้ำอุ่นจากุซี่กลางธรรมชาติเลย โอ้ยทำไมจะไปสบายขนาดนี้ ชีวิตแสนสุขใจ ไม่ใช่น้ำเย็นสบายแต่น้ำร้อน แต่แบบเจ๋งมากเจ๋งมาก แสนสุขใจ สุดยอด โอ้โห perfect โอ้มีสระตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มี สวนสนุก ของเล่นเด็กนะครับ แล้วก็มี
คนสวยด้วยค่ะ
นักท่องเที่ยว
คนสวยค่ะ
เอาพวกเราสนุกกันไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
นะ ผมบอกแล้วว่ามันร้อนไม่เชื่อ ศูนย์อาหารน้ำตกร้อน เข้ามาข้างใน ว้าวกว้างขวางดูใหญ่โตดีนะครับสวยงามเลย ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะยอดเยี่ยมเลย ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ